เอาละครับผมอันนี้พูดถึงเรื่องหลักสูตรเว็บ3 Degree นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองมาเรียน Coding Basic JavaScript นะครับผม Ethereum Developer นะผม Bootcamp นะครับผมแล้วก็ Build Web 3 Project นะครับผมก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ Early Access ได้นะครับผมคือมันฟรีอ่ะผมก็อยากจะให้คุณแบบถ้าคุณมีเวลานะครับ แล้วคุณ อยากจะเริ่มต้นนะครับผม JavaScript Fundamental เนี่ยพื้นฐานแบบ 1-3 week เนี่ยค่อนข้างที่ดีมากนะครับผมแล้วก็ Apply Early Access ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมแค่ใส่ Type Form ของคุณนะครับ อันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับผม Start Privacy Early นะครับผมนู่นนี่นั่นก็ใส่เข้าไปนะครับผมEthereum Developer สนใจอยากเรียนอะไร อีเมลของคุณ งานของคุณหรือ no problem ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมแล้วก็ปัจจุบันทำงานหรือเปล่าเว็บ3หรือเปล่า แล้วก็ สิ่งที่คุณอยากจะบอกใน Alchemy นะครับผมแล้วก็ Twitter Handle นะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับความสนใจต่างๆที่คุณอยากเรียนนะครับผมแล้วก็สิ่งที่คุณอยากจะให้เราเลือกเรียกนะครับผมแล้วก็ประสบการณ์นะครับผมประมาณนั้นส่งไปนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะ คิดว่าน่าจะไม่ยากอะไรขนาดนั้นนะสำหรับใครที่แบบ มาลองทำดูนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็คือ หลักสูตรที่คุณสามารถทำได้นะครับผมและแน่นอนนั่นเป็น contract ที่เกิดขึ้นใน scope ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็จะมีรายละเอียด privacy ต่างๆนะครับผม consumer data service data cookie fundamental ต่างๆนะครับผมก็ไปอ่านนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณจะได้ประโยชน์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้า Discord ของเขานะครับผมให้เรียบร้อยนะแล้วก็จะมีส่วนของโหลดเว็บ3นะ เส้นทางเว็บ3นะผมซึ่งสามารถมาอ่านได้นะเพิ่มเติมมันสมองของคุณได้นะครับผมก็มีหลาย ๆ อย่างที่คุณสามารถที่จะเริ่มเรียนรู้ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมที่ผมคิดว่าน่าจะดีสำหรับตัวคุณเองนะครับผมอาจจะไม่ได้ต้องเรียน ทั้งหมดก็ได้นะครับผมใน price ที่เกิดขึ้นนะครับผมใน week ที่เกิดขึ้นนะแต่ผมคิดว่านี่คือโอกาสในการที่คุณจะได้รับกลับคืนไปนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆกับ Alchemy University นะครับผมยังไงก็ตามใครสนใจก็ลองดูนะครับผมปรึกษาได้พูดคุยกันได้นะครับผมอย่าลืมเข้า Discord มาพูดคุยกันนะครับผมสวัสดีครับ